You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
สวัสดีครับพบกับน้องกันนักเศรษฐศาสตร์ของเรานะครับวันนี้เรามีการออก paper macro strategy นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของ another spending นะครับก็หรือว่าอันนี้คือชื่อหัวข้อแล้วกันนะครับก็คือในฝั่งของตัวที่จะมีมาตรการ เดี๋ยวสักครู่นะครับเรื่องของมาตรการภาครัฐมาตรการใหม่นะครับแล้วก็ตัววงเงินต่างๆนะครับที่เดี๋ยวนี้จะมาพูดคุยกันแต่ว่าก่อนที่จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของทัวร์เที่ยวไทยเรื่องของเราเที่ยวด้วยกันเฟส3เนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้หลายคนเริ่มงงแล้วว่ามันมีแบบโหมันมีชื่อแบบเยอะมากเราเที่ยวด้วยกันนะครับเราทัวร์เที่ยวไทยเราอะไรนะ
ครับ
คนละครึ่ง
อือฮึ ครับ
แล้วมันมีมาตรา33อีกนะมันมีหลายอันเดี๋ยววันนี้ให้น้องกันอธิบายแบบค่อยๆอธิบายทีละก่อนว่าตอนนี้มันมีโครงการอะไรใช้จ่ายอยู่บ้างแล้วโครงการใหม่ที่มันจะเข้ามามีโครงการอะไรบ้างก่อนดีกว่าครับอ่ะ
มีเรารักกันมีครับผม ครับก็เอาแบบว่าแบ่งเป็น3 part หลักๆนะครับ 1.9 ล้านล้านเนี่ยแบ่งได้เป็น3 part
ครับ
ก็คือ อัน1ล้านล้านเนี่ยของรัฐบาล9แสนล้านเนี่ยของแบงก์ชาติ
ครับ
ที่บอกว่า3 part เนี่ยคือ1ล้านล้านนะครับอันแรกจะเป็น economic relief หรือการจ่ายเยียวยาจ่ายเงินนะครับโครงการหลักๆที่ชื่อที่เราจำกันได้ก็จะมีเราไม่ทิ้งกัน
ครับ
นะครับที่จ่ายกันในปีที่แล้ว และต่อมาก็มีเราชนะที่จ่ายไปใช้เงินประมาณ 200,000 กว่าล้านบาทที่จ่าย 7,000 บาทนะครับให้30
ครับ อืม
กว่าล้านคน
อืม
ตอนนี้ก็จ่ายคนที่รับผลกระทบไปเป็นเราไม่ทิ้งกันแล้วก็เราชนะแล้วก็มีจ่ายให้กับพนักงานบริษัท
อืม ครับ
อัน section ม33 นะครับก็คือ
ที่มีรายได้ต่ำกว่า 500,000
เงินออก
เอ้ยโทษทีเงินฝาก
เงินฝากต่ำกว่า 500,000 นะครับเรารักกันอันนี้ก็จะเป็นจ่ายเยียวยาอันนี้คือส่วนที่ 1ที่มีอยู่แล้วนี่ที่มีอยู่แล้วนะครับ
ที่มีอยู่แล้ว แล้วก็ใช้วงเงินไปแล้วส่วนหนึ่งจาก 600,000
ใช่ครับ ใช่ครับ นะครับก็อันนั้นคือส่วน 600,000 อีกส่วนหนึ่งคือ 400,000 ตรงนี้คือจะไม่ใช่จ่ายเยียวยาแต่จะเป็นการ
ครับ ถูกต้อง
ฟื้นฟูเศรษฐกิจฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับหลักๆก็คือคนละครึ่ง
ฟื้นฟูเศรษฐกิจ ครับ
เฟส1เฟส2แล้วก็เราเที่ยวด้วยกันเฟส1เฟส2ครับ
ครับ
ก็จะเป็น2ส่วนส่วนที่3คือจะมีอีก 40,000 กว่าล้านอันนี้เป็นเกี่ยวกับงบสาธารณสุขในการซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ในการไฟท์ในเรื่องของโควิด -19 นะครับ
ครับอ่ะแล้วก็คำถามคืออย่างนี้ไอ้600,000กับ400,000ตอนนี้ ยังไม่นับนะยังไม่นับเรื่องมาตรการเมื่อคืนเมื่อวานที่ผ่านมานะ
ครับ
มันเหลือเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เนี่ยมันเหลือประมาณ 200,000 กว่าล้านนะครับยังเหลืออีก 200,000 กว่าล้าน
ครับ
นะครับ แล้วก็มันจะมีอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกมันจะมี1ล้านล้านเนาะของรัฐบาลแล้วก็จะมีอีก
ถูกต้อง
900,000 อีก 900,000 นี่เป็นของแบงก์ชาติก็คือซอฟท์โลนที่เพิ่งผ่านกันไปเมื่อวานเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในประเด็นนี้นะครับ
ต้อง ซึ่งเดี๋ยวไอ้ 900,000เดี๋ยวให้ไอซ์เข้ามาอัปเดตวันนี้เราพูดถึงในฝั่งของคลังกับรัฐบาลก่อนนะครับว่ายังเหลืออีกประมาณ
ครับ
200,000 กว่าล้าน
200,000 กว่าล้านครับ
นะครับอ่ะ นั่นก็คือพยายามจะอธิบายก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ในตัวเลขตรงไหนแล้วก็โครงการไหนที่เราใช้ไปแล้วบ้างนะครับอ่ะเรามาโครงการใหม่กันบ้างเมื่อวานที่ผ่านมามีอะไรออกมาใหม่ๆบ้างครับ
ครับผม ครับ ครับสำหรับรัฐบาลนะฮะโครงการใหม่ๆที่ออกมาก็คือเราเที่ยวด้วยกันเฟส3นะครับจะเพิ่มมาอีก2ล้านสิทธิ์นะครับใช้ได้ประมาณในช่วงประมาณพฤษภาถึงสิงหา
ครับ
นะครับจะใช้เงินใน เราเที่ยวด้วยกันเฟส3ได้ประมาณ 5,700 ล้านบาทนะครับก็จะมีการให้คูปองร้านอาหารกันเหมือนเดิม600 บาทนะครับ Airplane Ticket ตอนนี้เข้าใจว่าตอนนี้ยังเหลือสิทธิ์อยู่ประมาณล้านกว่าสิทธิ์นะครับแล้วก็มีการลดค่าโรงแรมเหมือนเดิม 40% นะครับมาตรการต่างๆก็จะคล้ายๆเดิมนะครับอันนี้ก็จะเป็นเราเที่ยวด้วยกันเฟส3ให้ 2 ล้านสิทธิ์
คือต้องบอกว่าเฟส 1กับเฟส2มีอยู่แล้วและนี่เป็นเฟส 3ก็คือเดี๋ยวอธิบายนิดนึงก็คือ1เลยคือมันชนกันได้นะ
ครับใช่ครับ
40% ส่วนลดนะส่วนลด
ครับผม ครับ
แล้วก็แต่อันนี้ maximum discount เนี่ยจาก 3,000 เป็น 2250 เนี่ยอันนี้มัน confirm หรือยังครับ
คืออันนี้เนี่ยต้องบอกว่า
คนจะงงๆนิดนึง
เนื่องจากข่าวที่ออกมามันออกมาเมื่อวานข่าวมันค่อนข้างมัน
ยังสั้นอยู่
ยังสั้นอยู่แล้วตัวเลขที่ผมคำนวณมาได้เขาจะบอกว่าใช้วงเงินประมาณ 5,700 ถ้าตัวเลขถ้าคำนวณกันแล้วเนี่ยมันจะไม่ถึง 3,000 นะครับส่วนลดจะได้ประมาณ 2,200
เพราะนั่นคือบน2ล้านคนแต่ครั้งนี้คือเพิ่มสิทธิ์เข้าไปนะจากล้านเป็น2ล้าน
ครับผม ครับ
นะแต่เดี๋ยวอันนี้2ล้านนะ confirm แต่ว่า 40% ก็ confirm แต่ไอ้
อ่า
2,250 เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะ2250หรือมันจะ 3,000 ผมว่าตรงนี้ผมว่าวันนี้เดี๋ยววันนี้ผมว่าทางโฆษกเขาออกมาแถลงเองว่าตอนนี้หลายเอกชนยังงงๆอยู่นิดนึง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอันนี้คือเป็นเฟส3นะครับอ่ะแล้วก็ Food and Beverage ยังไงครับ
อันนี้ก็จะเป็นการลด เขาเรียกว่าให้คูปองร้านอาหารนะครับลดราคาก็คือ600 บาทนี่เท่าเดิมอันนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับส่วน
ครับ
Airplane Ticket เนี่ยหรือว่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยเข้าใจว่าถ้าเช็คกับในทางเว็บไซต์เนี่ยตอนนี้ยังเหลือสิทธิ์อยู่อีกประมาณล้านกว่าสิทธิ์ประมาณ 1,300,000 สิทธิ์
ใช่ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยในข่าวเมื่อวานเลยไม่ได้มีการพูดถึงตรงนี้นะครับแล้วผมเชื่อว่าถ้าเขาให้2ล้านแล้วสิทธิ์เหลือ1,300,000เนี่ยอาจจะบางส่วนอาจจะอยู่ตรงนี้แล้วก็คืออยู่ที่เดิมนั่นเองนะอาจจะไม่ต้องให้เพิ่ม
ถูก ใช่ครับแล้วก็จริงๆมันจะมีรายละเอียดในเรื่องของสายการบินด้วยเพราะว่าเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยนั่นคุณจะเห็นตาม
นะครับ
โซเชียลมีเดียนะครับว่าผู้บริหารของหลายๆสายการบินเนี่ยนะครับได้มีการรวมตัวกันนะครับใช้คำว่าฝูงบินท่องเที่ยวไทย
ครับ
Amazing ยิ่งกว่าเดิมนะครับกับรัฐมนตรีท่องเที่ยวของเรานะครับก็จะมีการออกโปรโมชั่นแคมเปญเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นนกแอร์
ครับ
นะครับแล้วก็ไทยแอร์เอเชียเสนอโปรโมชั่นลด 30% จากราคาปกติสายการบินไทยไลออนแอร์นะครับสายการบินไทยสมายเวียดเจ็ตบางกอกแอร์เวย์จริงๆมันมีเยอะมากเลยนะแต่วันนี้ผมอาจจะไม่หาผมไปโปรโมทให้เขาแล้วกันนะก็สามารถติดตามกันเองได้อันนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นจากภาครัฐนะแต่เป็นภาคเอกชนร่วมมือกับภาครัฐในการจับมือกันนะครับก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถไปติดตามได้อันนี้ผมขออนุญาต
ครับ ครับ ครับ
quote เขาแล้วกันนะครับของกรุงเทพธุรกิจนะครับเพราะว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็เห็นได้ค่อนข้างง่ายนะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้น
ครับ
Air Ticket ก็เดี๋ยวรอดูนิดนึงนะครับว่ามันจะเป็นภาพอย่างไร
ครับ
นะครับนั่นก็คือเป็นภาพรวมอ่ะแล้วมีมาตรการอะไรอื่นๆอีกครับ
อีกมาตรการหนึ่งนะฮะท่องเที่ยวเหมือนกันก็คือทัวร์เที่ยวไทยนะครับทัวร์เที่ยวไทยอันนี้คือให้
คืออะไร
1 ล้านสิทธิ์นะครับเป็นมาตรการที่ให้สำหรับการท่องเที่ยวในประเทศผ่านแพ็กเกจทัวร์
ครับ
ผ่านแพ็กเกจทัวร์นะครับซึ่งต้องใช้ขั้นต่ำคนละ 12,500 บาท รัฐจะสมทบ 40% นะครับหรือว่าไม่เกิน 5,000 บาทต่อคน ก็คิดง่ายๆก็ 5,000 นะฮะต่อคนก็ 1 ล้านคนก็ใช้เงินประมาณ 5,000 ล้านบาท นะครับซึ่ง 2 ส่วนนี้เราเที่ยวด้วยกันเฟส 3 กับทัวร์เที่ยวไทยเนี่ยจะอยู่ในส่วนของฟื้นฟูเศรษฐกิจ
ครับ
400,000 ล้าน ซึ่งตอนนี้มันมีการโยกงบเหลือ 390,000 แหละอย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับ
ซึ่งทัวร์เที่ยวไทยขออีกทีหนึ่งก็คือ 12,000
ครับ
ราคาได้ 5,000
ใช่ครับ12,500ก็คือเป็นขั้นต่ำของแพ็กเกจทัวร์ที่ต้องซื้อนะครับแล้วรัฐจะช่วยจ่ายสมทบ
ใช่
40% หรือไม่เกิน 5,000 บาท
ไม่เกิน 5,000 บาท
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวานที่ผ่านมาก็จะมี2แพ็กเกจนี้ออกมา
หลักๆครับผม
นะครับก็คือกล่าวโดยสรุปเลยแหละก็เนื่องจากตอนนี้นักท่องเที่ยวซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาผมฟังทางผู้ว่าแบงค์ชาติผมก็ชักช็อกไปนิดนึงนะ
ครับผม
มีประโยคนึง keyword เลยผู้ว่าแบงค์ชาติเดี๋ยวกันพูดคุยกับพี่เลยแล้วกันก็คือเรื่องของการประชุมกนง.วันนี้ด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
ก็คือต่อจากเรื่องนี้ก็บอกว่าสาเหตุหนึ่งเนี่ยคือผมเมื่อวานผมฟังผู้ว่าแบงค์ชาติพูดนะเขาบอกว่าท่านบอกว่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ 4-5 ปี
โอ้โห
กว่านักท่องเที่ยวจะกลับมาระดับ 40 ล้านคนทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยโอ้โหเอาอย่างนั้นเลยเหรอ 4-5 ปีจากวันนี้นะ นี่ตอนแรกคือบางคนบาง house เนี่ย consensus เขาคาดการณ์กันไว้ว่า2ปีนะ
2 ปี
ปีตอนนี้ปี21ถูกไหมบางคนบอกปี
ครับ
23/24 อ่ะก็เริ่มกลับมาแล้วถูกไหม
23 24 ครับ
อันนี้ไปปีบวกอีก5ปีเป็นปี26เลยนะ
2026ค่อนข้างนาน
อีกนานเลยนะแต่นี่คือโอ้โหผมว่าโอ้โหเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ครับ
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่แล้วก็คือพอมันก็เลยอาจจะต้องมีมาตรการตรงนี้เข้ามาด้วยแหละเพราะว่าพอเราอาจจะพึ่งพิงท่องเที่ยวยากนิดนึงก็ต้องกระตุ้นกันเองไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของโคเพซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่า
ครับ
feedback ค่อนข้างดีแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจพอใช้ได้เลย
ครับ ครับ
นะครับแต่เรื่องของท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันอาจจะแบบแบ่งรับแบ่งสู้นิดนึงเพราะตอนนี้อย่างเมื่อวานนี้คลัสเตอร์อยู่ๆก็บวมขึ้นมาทีเดียว400คนเลยจากปอกก่อนหน้านี้ระดับแบบหลัก10หรือว่าแบบร้อยต้นๆนะครับแล้วก็เรื่องของวัคซีนบ้านเราก็มี60ล้านคนฉีดไปประมาณ
ใช่ใช่ครับ ครับ
60,000 ก็ยังถือว่ายังน้อยอยู่นะครับก็ต้องมานั่งดูแล้วว่าเรื่องของเงินลดราคาลงมาจริงจูงใจจริงเนี่ยแต่ว่าการเดินทางเนี่ยมันจะ
ครับ อืมอืม
มากน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับในช่วงไตรมาส 4 ที่ถือว่าค่อนข้างดีเลย
ครับ
นะครับอันนี้ก็ต้องแบ่งรับแบ่งสู้ในฝั่งของการอัดเม็ดเงินลงไปในเศรษฐกิจเช่นเดียวกันนะครับอ่ะแล้วทั้งหมดตรงนี้การมองยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ทั้งหมดตรงนี้เราก็คิดว่าเป็นบวกกับท่องเที่ยวในประเทศนะครับอย่างที่พี่บอมพูดไปว่าเนื่องจากการท่องเที่ยวมันยังเปิดประเทศไม่ได้ก็ต้องใช้สำหรับ
อืม อืม อืม
ท่องเที่ยวในประเทศหรือ domestic traveling กันเอง
ครับ
นะครับแล้วก็ผมขอพูดอีกนิดนึงในแง่ของเงินที่เหลือที่พี่บอมถาม
อ่า
200,000 เนี่ย
อืม
คำถามคือจะใช้กับอะไร
ครับ
ก็ ตามที่เราเช็คมานะครับแล้วก็ดูจากความสำเร็จของโครงการเนี่ยก็คงจะเป็นคนละครึ่งเฟส 3 ที่จะใช้ต่อนะครับซึ่งกระทรวงการคลังเนี่ยบอกชัดเจนว่า
อืม
หลังจากเราชนะเรารักกันที่จ่ายเงินเยียวยากันจบเนี่ย พอจ่ายกันเสร็จปุ๊บคนละครึ่งเฟส3ก็น่าจะมีการ implement หรือมีการใช้ในคิดว่าน่าจะประมาณปลายไตรมาส2หรือต้นไตรมาส3นะครับอันนี้คนละครึ่งเฟส3นะครับตัวเลขจำนวนคนอะไรเงี้ยต้องติดตามอีกทีหนึ่งนะครับแต่คิดว่าจำนวนเงินก็น่าจะให้ประมาณ
อืม
3,000 ถึง 3,500 บาทเหมือนเดิม
อืม
นะครับอันนี้คืออันที่1ที่เราคิดว่าน่าจะมีอันที่2ที่ผมเช็คในข่าวเนี่ยเนื่องจากเรามีการจ่ายให้คนที่รับผลกระทบนะครับเราชนะเราไม่ทิ้งกันอะไรต่างๆไปเรามีจ่ายให้กับ
อืม
พนักงาน under ม33นะครับเรารักกันจะมีโครงการหนึ่งก็คือเราผูกพัน
อืม
เราผูกพันเนี่ยจะเป็นการจ่ายเยียวยาให้กับข้าราชการเป็นถึงของจ่ายให้กับข้าราชการแล้วนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยใช้เงินประมาณก็เท่ากับ เรารักกันคือ 4,000 บาทซึ่งข้าราชการในระบบเนี่ยเท่าที่ผมเช็คมาประมาณล้านกว่าคน
ครับ
ก็ใช้เงินไม่เยอะเท่าไหร่ 4,000 ล้านบาทนะครับผมคิดว่า2อันนี้เนี่ยเงินที่เหลือน่าจะใช้2อันนี้ค่อนข้างแน่นะครับคือคนละครึ่งเฟส3กับมาตรการที่คิดน่าจะออกมาคือเราผูกพัน
อืม อืม ครับซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าสำหรับคนที่ใช้จ่ายอยู่ระดับหลายสิบล้านคนที่ใช้เรื่องของคนละครึ่งโคเพก็ต้องบอกว่าเดือนมีนาเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้ว
เมษาเขาจะยังไม่ต่อ
ใช่ครับ
นะครับเมษาพฤษภาอาจจะยังไม่ต่อเพื่อที่จะให้ใช้โครงการอื่นๆที่เมื่อกี้เราพูดกันมาก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวโคเพจะกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายพฤษภาต้นมิถุนา
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เป็นการแชร์ให้ฟังกันนะว่าใครใช้คนละครึ่งอยู่เนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนแล้วเพราะว่าเขาจะมีเม็ดเงินเงินสดให้เข้ามาแทนถูกไหม
ครับผม
ไอ้ส่วนคนละครึ่งเนี่ยก็อาจจะต้องฮอลไปประมาณสัก 1-2 เดือนแล้วเดี๋ยวเดือนปลายพฤษภาต้นมิถุนากลับมาดูเหมือนว่ารัฐบาลจะมาต่ออายุโครงการนี้หรือเปล่านะครับนั่นก็คือภาพรวมอ่ะมาถึงการประชุมกนง.ในบ่ายวันนี้บ้างนะครับเบื้องต้นก็ต้องบอกว่าเราคาดการณ์ว่าน่าจะมีการคงอัตราดอกเบี้ย
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับที่ ตัวประเด็นของ การคงอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเราเชื่อว่าไม่ใช่ประเด็นเพราะว่าตอนนี้หลายสำนักก็พูดไปในเสียงเดียวกันนะครับว่าอาจจะยังไม่ใช่เวลานะครับแต่การมองว่าเขามีโอกาสในการพูดประเด็นไหนบ้างครับ
ใช่ใช่ครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะมีการรายงานผลประชุมรายไตรมาสนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าไตรมาสหนึ่งมันก็ตัวเลขอะไรก็ค่อนข้างครบแล้วเขาจะมีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจรายไตรมาสผลที่ผมคิดว่าน่าสำคัญอันนี้ขั้นที่1นะครับอันที่2คือแนวโน้ม
ใช่ ใช่ อืม ครับ อาจจะมีปรับเป้า GDP นะ
ปีการปรับเป้า GDP
เพราะเขายัง3กว่าๆอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับอาจจะมีปรับ
ของเราอยู่ 2.6 2.7
อาจจะมีการปรับลงด้วยนะฮะแล้วก็แนวโน้มดอกเบี้ยมุมมองเขาว่าเขามองยังไงในแง่ของกนง.นี่ผมว่าสำคัญเหมือนกัน
อืม อ่า ใช่ก็คือเป็นโทนแล้วก็อาจจะพูดถึงเรื่องอัตราการว่างงาน
นะครับ อ่า ใช่ครับใช่ครับ
รวมถึงตัวเงินเฟ้อที่หลายคนกังวลแต่บ้านเราอาจจะยังไม่ต้องกังวล
ครับผม
นะครับเพราะว่าเรายังอาจจะอยู่ห่างไกลเงินเฟ้อพอสมควร
ครับ
นะครับฉะนั้นก็ต้องติดตามโทนเรื่องของตรงนี้กันด้วยรวมถึงตัวบอนด์ยิวของประเทศไทยด้วยซึ่งตอนนี้ก็ต้องถือว่าเร่งมาอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ครับ
1.8 1.9 แล้วไหมครับ
ใช่ใช่ครับประมาณนั้นแต่ก็อาจจะมีพักฐานเล็กน้อยบ้าง
ใช่ครับ ใช่นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นต่างๆเหล่านี้รวมถึงเรื่องของ warehousing ด้วย
ครับ
นะครับที่ปตท.ได้มีการออกมาตรการออกมาเพราะฉะนั้นประเด็นตรงนี้บ่ายวันนี้เดี๋ยวพูดคุยกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมกับน้องการจะมาอัปเดตกันต่อแล้วกันนะครับว่าในฝั่งของตัวการประชุมตัวกนง.รอบนี้มีผลอย่างไรบ้างประมาณนี้วันนี้ขอบคุณทางน้องการมากครับ
ครับ